คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์กะ ถ่ายทำอยู่ในเฮียนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ออกไปเพราะว่าฝนตกเด้อครับผมครับกับมีแนวทางดีๆอยากจะไปสอบถามกับน้ำเชียร์ครับผมเพราะว่ามีที่เด็ดมาฝากพี่น้อง FC เด้อครับผมงวดวันที่ 1ตุลาคม
ค่ะ
ครับผม หาน้ำเชียร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ อัน มื้อเช้าก็เห็นโทรศัพท์กับเซียนใดก็คือเว้าถือข้อกันคักแท้ <laughs> ครับผมเป็นจังใดก็
อัน พอเพิ่นมาแต่สมุทรปราการค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นรปภ.
ครับ ครับผม
เพิ่นถือเลขดู
อ๋อ
ค่ะเพิ่นถือเลขดูเพิ่นเลยโทรมาบอกค่ะ
ครับ
เทิงเลียตัวน้ำเชี่ยพร้อม ค่ะเห็นว่าเฮ็ดเฮียน
ครับ
เพิ่นก็อยากให้เฮียนแล้วให้มีเฮียนอยู่
โอ้ครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็ดีครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็ติดต่อน้ำเชี่ย มาหลาย ครั้งอยู่ เฮาบ่ได้รับ
อ๋อครับผม
ค่ะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC กับพ่อเพิ่นกับเซียนเนาะ
ครับ
เฮาบ่ได้รับเพราะว่างานมันหลายค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา งวดนี้เพิ่นกะว่าน้ำเชี่ยเอาไปเบิ่งก่อนอย่าฟ้าวลง
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพอรปภ.น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยก็ขอขอบพระคุณพอเนาะ
ครับผม
ค่ะที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นได้ยินบ่ล่ะเฒ่า
ครับพี่น้องครับผมกะ ได้ยินอยู่ครับผม
ว้าเพิ่นนึงว่าเสียงบ่ได้ยินอยู่
<laughs> น้ำเชี่ยก็เสียงดังอยู่เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับเรื่องเล่าตัวเลขเป็นยังไงครับผม
เพิ่นว่าน้ำเชี่ยถามเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปีนี้เลข2ตัวบนบ่ต้องกลับ ยังบ่หลุดค่ะ อันนี้เว้าตามเพิ่นบอกมาเนาะ
โอ้ ครับ
ค่ะปีนี้ยังบ่หลุดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นบอกว่า บน ห้ามกลับ ค่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
แพรรี่เอาอะไรลูกฮะ
เอาขนมมันแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาขนมให้ ขออภัยกันเด้อครับพี่น้อง
ตัวนึงกระดมอยู่หั่นละขนม
เอาแล้ว แพรรี่ โอ้ทางหลัง7 ต่อได้ครับพี่น้อง
ค่ะเพิ่นว่าบนนี่วิ่งหลักหน่วยนี่บ่มีหลุด
บน
ค่ะ
โอ้
วิ่งหลักหน่วยค่ะ สองตัวบนนี่เพิ่นให้มาบางเทียกะหาคู่บางเทียกะ สี่คู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พอเพิ่นก็บอกอู้เพิ่นโทรนำอีกเนาะเฒ่าเนาะ
แม่นเพิ่นโทรมาหาอีกครับผมมาย้ำอีกเด้อครับผม
ค่ะ เพิ่นย้านน้ำเชี่ยบ่ซื้อแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเลยโทรมาบอกอีกเพิ่นว่าต้องซื้อให้ได้เด้อน้ำเชี่ย
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าหยังก็เคล็ดลับยายจักหน่อยได้เด้อเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าซื้อยายเนี่ยเพิ่นว่าโอ้บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง
โอ้ ซื้อยาย ค่ะซื้อยายจักหน่อยเด้อน้ำเชี่ยน้ำเชี่ยว่าให้อัดเสียงแหน่พอให้พี่น้องเพิ่นได้ยินเสียงความ มั่นใจส่ำใดจังซี่นะเพิ่นเลยว่า
ครับ
มันบ่มีเวลา
แม่นครับผม
ค่ะเพิ่นไปเฮ็ดงานค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บ่แม่นสิออกแล้วบ่ค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าซื้อปีนี้มายังบ่ทันได้มันก็ครึ่งปีแล้วเดะเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นได้เงินซื้อเลขล้านหนึ่งแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ซื้อหลาย เพิ่นบ่ซื้อหลายแต่ว่าเพิ่นแฮ่งได้เพิ่นบ่ขาดทุนค่ะ
ครับ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ครับเพื่อเป็นการเสียเวลา
งวดว่าหัน งวดว่าหันกับเข้า03เนาะ
ครับ
ค่ะหาตัว บนเพิ่นให้วิ่ง7หลักหน่วยเด้อค่ะท่านผู้ชม สองตัวบนเพิ่นให้4 7 3 7 1 7 0 7ค่ะ07ไปแล้ว
07ไปแล้วเนาะถ้ายึดมั่นพอจอยครับผม
ค่ะ ค่ะหลักสิบพร้อมเนาะ
ครับ ก็คือเลขดับพอจอยครับผมเนาะเป็นแนวทางเลขดับครับสำหรับเลขของพอรปภนี่ก็เพิ่นก็มาเป็นสะพานบุญครั้งแรกก็พิจารณาเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอา แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม
ค่ะ แต่ว่าน้ำเสียก็อยากให้พี่น้องเบิ่งไปก่อนจักงวดหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเลขมาจังซี่ก็ว่ามันบ่งามนี่พี่น้องสิบ่เอาเลย
ครับ
เนาะ
แต่ว่ากระแส7ตอนนี้เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ที่ สำนักของที่ตามมากับมีหลายเริ่มมีแล้วเด้อครับพี่น้องเนาะเริ่มมาแล้ว
ค่ะ หลายแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ ก็ถ้าจะมองว่าเบิ่งหลายๆเส้นประกอบก็ถือว่า7นี่ก็ถือว่า เริ่มมีแล้วเด้อครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ มีหลายแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พอเพิ่นว่าเอาคักๆเด้อน้ำเจีย
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งก่อนพอแต่ว่าน้ำเจียก็สิซื้อน้ำพออยู่
<laughs> ครับ
ค่ะ โอ้คันเขาคือสิคักเนาะเถาะ
ครับผมโอ้ สุดยอดเลยล่ะครับผม4 หางนี่
ค่ะ
บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับด้วยครับผม
ค่ะ
7หลักหน่วย
บนอย่างเดียวค่ะ ฝนก็ตกเด้อค่ะท่านผู้ชมตกเข้มๆอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็อ่อนลงแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ก็ถือว่า ตกน่าจะตกทั้งคืนแหละครับผม
ค่ะจะถอยหลังเด้อมันสิเหยียบลูกเด้อ
ครับ
ค่ะ เอาเบิ่งอีกจักรอบเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอาอีก จักรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะรอบหนึ่งก็คือเลขพ่อรปภครับผม
ค่ะ
เพิ่นมาจากสมุทรปราการเนาะ ครับผม วิ่งบน7หลักหน่วยได้อครับพี่น้องหลักหน่วยเท่านั้น2ตัวบน4 7 3 7 1 7แล้วก็0 7ครับผมไม่ต้องกลับครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็คืองวดแรกค่ะพอเพิ่นโทรมาบอกเด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่า เพิ่นว่าเพิ่นถืกจนว่า บ่มีเงินล้านก็จนว่ามีเงินล้านค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ ค่อยเบิ่งงวดนี้เนาะ
ครับแม่นอยู่พี่น้อง
ค่ะ น้ำเชี่ยถามว่าปีนี้ หลุดไปพอปีนี้ยังบ่ทันได้หลุด ค่ะ เพิ่นว่าเลขนี่ ปีหนึ่งสิหลุด2งวดเพิ่นว่า แสดงว่าเพิ่นได้มา ปีกว่าแล้วเดะนี่
แม่น
คันว่าจังซั่น คันเพราะว่าปีนี้บ่ทันได้หลุด
ครับ
ค่ะ ก็เห็นไปพร้อมกันคืองวดนี้เนาะ
แม่นครับผมเห็นไปพร้อมกัน
ค่ะงวด บ่หันเพิ่นว่าก็เข้า03ตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะโอ้ย ก็บนเป็นบนเนาะอยากให้พี่น้อง
ครับ
FC เพิ่นได้จังซี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเบิ่งแล้วถ้าเสียมันพอจ้อยก็เหลืออยู่3หางเด้อครับพี่น้อง
โอ้บ่หลายอีกบาดนี้
ครับ 4 7 3 7แล้วก็17เนาะพี่น้องเนาะครับผม07กับเบาๆก็ได้ครับผม
ค่ะ แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะบ่หลาย ค่ะ สิไปทางใดเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลย
ครับ
น้ำเชี่ยสิพาพี่น้องถือ3ตัวตรงบ่เนาะ ค่ะ อยากให้เพิ่นถือด้วยเนาะสาวเนาะ
อยากให้ถือครับผม
ค่ะ
ครับก็จะได้
โอ้
โอ้มีพี่น้อง FC หลายท่านครับที่น้ำเชื่อเคยบอกเนาะ ก็มีเงินซื้อข้าวสารอย่างที่มานำเนาะครับผม
ค่ะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าเท่าเจ็ดไปส้นพี่ประกายดิ
นั่นแหละครับผม
บน
ก็คือน่าสนใจที่ยังเก่ามาเชียร์ว่ากระแสของเจ็ดกับมาแห้งอยู่
ค่ะ อันเลขพอรอบพ่อนี่ เลขออกปุ๊บได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะแต่ว่า อัน ติดปัญหาที่ว่าโทรหาน้ำเชี่ยบ่รับบัดนี้รับแล้วค่ะบัดนี้ก็ เพิ่นโทรมาต่องวดก็สิลงให้เลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะน้ำเชี่ยนำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่1 ตุลาคม65สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ